โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีซาววีดัตท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของชิป map Fisch อัปเดตมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับนี่นะผมสังเกตที่หลังผมนะครับก็คือเบ็ดตัวใหม่นี่เลยนะเบ็ดตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Phoenix Rod นั่นเองนะครับผมก็คือเบ็ด Phoenix นั่นแหละนะครับผมอันนี้นะครับสคริปต์ตัวนี้ที่ผมจะมาแจกนะครับก็สามารถว้าไปซื้อได้เลยนะครับในส่วนของ stat การเบ็ดของตัวนี้ก็คือความเร็วล่อ 55% นะครับโชค 30% ควบคุม 0.02% นะครับผมแล้วก็รองรับกิโลกรัมสูงสุด 2,000 กว่ากิโลกรัมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเบ็ดตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมแต่สำหรับใครที่เก็บเบ็ดอยู่เนี่ยนะก็สามารถมาซื้อกันได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูในส่วนของเมนูอื่นๆกันก่อนนะครับเมนูอื่นๆก็จะมีนี่เลยนะครับสามารถว้าไปเกาะ crafting ได้ด้วยนะครับก็คือเกาะใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่นะก็ในอนาคตนะครับสคริปต์ตัวนี้ก็อาจจะสามารถหาอุปกรณ์มา craft ของใหม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีในส่วนของการว้าไปเกาะใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือเกาะตัวนี้เลยนะครับ Ancient อะไรสักอย่างนะนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกาะใหม่นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองโหนเชือกลงไปให้ดูแล้วกันนะว่ามันสามารถลงไปได้จริงหรือเปล่านะครับสคริปต์ตัวนี้ก็คือเพิ่มเมนูฟังก์ชันอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับผมแต่ก็สามารถซื้อเบ็ดตัวใหม่ได้นะครับผมเบ็ดตัวใหม่รู้สึกว่าน่าจะมี10กว่าอันนะแต่อันนี้ก็คือซื้อได้เบ็ดแรกนะครับผมก็คือเบ็ด Phoenix นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็ไม่รีรอช้านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปซื้อในส่วนของเบ็ด Phoenix กันเลยละกันนะครับผมวิธีการไปซื้อเบ็ด Phoenix ให้ท่านผู้ชมกดไปที่หน้าเมนู main หลักนะครับผมหลังจากนั้นก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับก็จะเจอคำว่า Auto Phoenix Rod นะครับผมตรงนี้นะให้ท่านผู้ชมกดเปิดเมนูฟังก์ชันไปได้เลยนะครับนี่นะมันก็จะว้ามาซื้อให้ท่านผู้ชมแบบนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถกดซื้อไปได้เลยนะครับก็กดซื้อแค่รอบเดียวพอนะครับผมไม่ต้องไปกดอะไรบ่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะบั๊กได้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะหลังจากที่ท่านผู้ชมกดซื้อไปแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะซื้อให้เราเองนั่นเองนะครับผมนี่นะค่าเบ็ดนะครับก็จะอยู่ที่ 40,000 บาทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะก็สามารถซื้อได้จริงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ภายในนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบเป็นโทเทมสีทองทองอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นหินอะไรสีเขียวๆนะครับก็สามารถไปรับหินได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็น fragment อะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเบ็ดตัวใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปลองซื้อกันได้นะว่าสามารถซื้อได้หรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ